เจ้าคือสิมักเขาหลายแม่นบ่ล่ะ
บ่ล่ะ
หากเขามาบ่โดนปานใดกลายเป็นคนสำคัญ ไปมาเป็นคู่แข่งของอ้ายที่หมายปองน้องมาตั้งนาน เห็นเจ้ากับเขาหยอกกันอ้ายเมื่อยหัวใจ อ้ายสวนออกไปใส่ก็บอกเคยว่า ไปกับเขากินข้าวเบิ่งหนังมีแต่มองไป เคยให้อ้ายไปเล่นฮอดบ้าน เดี๋ยวนี้มีแต่เขาข้างกาย ตำแหน่งคนรู้ใจ สงสัยอ้ายสิฟ้าว อ้ายแพ้เขา หรือใจเจ้าลำเอียง จึงเป็นได้เพียงคนเจ็บแค่น้องแค่ชั่วคราว ฝืนใจสุดขีดยังเทียบบ่ติดคนไม่อย่างเขา คนของแชมป์หัวใจเจ้า คือสิแม่นเขาแท้ เจ้าคือสิมักเขาหลายแม่นบ่ล่ะ
บ่ล่ะ บ่ล่ะ
เหี้ยไปลงไป
อ้ายก็บ่หัวซา
ทั้งที่เคยแค่
อ้ายชวนออกไปไส ก็บ่เคยว่า
พร้อมจะไปไอ้เพิ่นต้นหยังวะ
ปั๊บ
เดี๋ยวฟังก่อน ว่าวันข้างหน้า เอาวะ จำได้ละ พอดิ สองสาม
อ้าว
บ่ฮู้คือกันว่าวันข้างหน้า คำว่าชนะจะหาเจอบ่ ทางเดินคนจน ทุกช่วงมีบ่ อ้ายย้านบ่เหมาะ กับเจ้าเด้ นะ แต่อ้ายจำเป็นต้องฟันต้องฝ่า ด้วยมีภาระแบกไว้หลายอย่าง ลำบากคนเดียว หรือมีเจ้าเดินทาง ผู้บ่บางครั้ง อ้ายก็คิดหลาย ไปนำอ้ายบ่น้องสิก้าวไปกับอ้ายบ่ ไปนำอ้ายบ่ น้องสิก้าวไปนำอ้ายบ่
ต่อ
หรืออยากเปลี่ยนใจ เจ้าก็กายมาโดนก็รู้ดีว่าจนจะตาย ไหวบ่ไหว อยากให้ทบทวนอีกที บ่ฮู้ต้องเจออะไรอีกบ้าง บ่ฮู้ความหวังมีหรือบ่มี บอกได้ว่าลุยเต็มที่ ห่วงแต่คนดี บ่ฮู้สิคิดจังใด น้องสิกล้าไปกับอ้ายบ่ ไปนำอ้ายบ่น้องสิกล้าไปนำอ้ายบ่ พร้อมจะสู้ต่อ หรืออยากเปลี่ยนใจ อ้ายคบกับเจ้ามาดน ก็รู้ดีว่าจนจะตาย ไหวบ่ไหว อยากให้ทบทวนอีกที
เดินข้าง
เดินข้างผู้ชายแบบนี้ คนดีที่รับได้ บ่ โอ้ ย ฮะ
เข้าใจสายตาเธอคงเห็นว่าฉันเสียใจ เธอคงเพียงคำทักทายสบายดีใช่ไหม ความบังเอิญจึงได้พบกัน ฉันนั้นคงเป็นเพื่อนใจเธอคนใหม่ คนที่เธอทิ้งฉันไป เจอเขา จับมือเขาแล้วดูมั่นใจ
แล้วดูมั่นใจ
ไม่ละอายเหมือนตอนมีฉัน
ละอายเหมือนตอน ฉัน
เป็นอย่างนั้นตัวฉันวันนี้ก็ยินดี ต้องขอบใจที่ยังทักทายได้แต่ยิ้มให้เธออย่างนี้ จริงในใจที่มีมันอยากให้เธอรู้
เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าเพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่ ที่รัก
รู้ใช่ไหมพูดไปเธอคงไม่อยากฟัง เมื่อเธอเองมีคนของเธอในใจไม่มีหวัง แต่ฉันมีเพียงหัวใจงมงายกับความหลัง
ถ่ายตอนเก่า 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 บอก
ที่ยังหวังเธอ ถึงเธอด้วยความเจ็บ
โอ้เป็น
บ้าบอไม่ได้รอให้เธอหวนคืนไม่ได้ฝืนเปลี่ยนใจรักใครเขาทำได้อย่างไร ชีวิตเคยเป็นของเธอมันยังเหมือนยังเป็นของเธอเรื่อยไป แม้เราไปที่ใช้ทิ้ง ก็ตาม นานานา นานา นา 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 ต้องขอบใจที่ยังทักทายได้แต่ยิ้มให้เธออย่างนี้แต่ความจริงในใจที่มีมันอยากให้เธอรู้ เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าเพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่ อยากให้รู้ทำไมพูดไปเธอคงไม่อยากฟัง เมื่อเธอเองมีคนของเธอในใจไม่กี่หวัง แต่ว่าฉันมีเพียงหัวใจงมงายกับความหลัง คิดถึงเธอด้วยความเจ็บ อยากรักเธอ คิดถึงเธอด้วยความเจ็บ
นี่
นี่คือหมาวัดสองตัวนะครับ โอเค เพลงต่อไปคือเพลงของ หมาวัดเอ้ยเพลงหมาวัดของ
เพลงของหมาวัด
อ่า
โอ้
อ่า
เหี้ย
อ่า
เอ้ย
อ่า
เพลงของหมาวัด
อ่า
เฮ้ยไหมไทย
เดี๋ยว
เอานี่แหละ
ไหมไทย
เออแบบ ดีดดีดดีดเอ้ยเคาะเคาะเคาะดอกเร็วเคาะ
ขอเป็น
เออ จากไปหน่อยนึง เออ เออสวย ดังกว่านี้หน่อยนึง วันน้องมีว่าแก้วตาดอกฟ้าส่ง บอกให้รู้เรื่องราวว่าน้องสาวจะเข้าวิวาห์ มาวัดหลังไห้เหลือใจในคำสัญญา บ่คืนบ่ฝันเลยนะคำสัญญาดอกฟ้าจะรู้ มาสัญญา ให้รู้ว่ามาเจ็บปวด ให้รู้ว่ามันล้าวรวดเจ็บปวดเกินใจจะทน บนความสัตย์ซื่อมาถือกันลาเบี้ยวคน ดอกฟ้าทั้งน้องหน้ามนทั้งลืมคำบุญสาบานกับมัน หากพังสลายมาว่าใจเดินทางให้เฮาเฝ้ามาด้วยความซึมเศร้าบ่คิดฮอดเขาบ่เว้านำไผ เหลือใจหลายเด้ดอกฟ้าหันเหไปหาคนใหม่ ที่สัญญาไว้ ได้จังใดดอกฟ้าของพี่ วันน้องวิวาห์มาวัดสาวเหนือหาย ในมือถือเอาเสียงปากห้องให้เดินมาตามทาง บ่มีของขวัญ หรือคำอวยพรดอกนาง มีเพียงสัญญาห่าง มามอบให้นางรับคำสัญญา ไม่ต้องครับเก็บ ลองดีๆครับ หากพังสลายมาว่าใจเดินทางไป เฝ้าว่าด้วยความซึมเศร้าบ่คิดฮอดเขาบ่เว้านำไผ เหลือใจหลายเด้ดอกฟ้าหันเหไปหาคนใหม่ จิ้มคนที่สัญญาไว้ให้ได้จังใดดอกฟ้าของพี่ วันน้องมีว่ามาวัดสุมสร้างเหนือหาย ในมือถือเอาเสียงไป ห้องให้เดินมาตามทาง บ่มีของขวัญ หรือคำไวยพรหลอกลาง มีเพียงสาวงามห่าง มามอบให้นางล้างคำสาป